จังหวัดระยองนะคะได้เปิดประชุมชี้แจงงานประกันสังคมเสริมสร้างความรู้และสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ที่โรงแรม Golden City ระยองนางสาวสลาลีวันทัพทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเปิดโครงการประชุมชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมรุ่นที่หนึ่งและสองจัดโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดระยองโดยมีนางวัจนาเพชรกันประกันสังคมจังหวัดระยองพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงแรงงานเจ้าหน้าที่ด้านประกันสังคมจากภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมประชุมโดยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติและหลักการของประกันสังคมรวมถึงพัฒนาความร่วมมือระหว่างสถานประกอบการสถานพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินงานด้านประกันสังคมมีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมสร้างหลักประกันความมั่นคงให้แก่แรงงาน ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดระยองนะคะได้ให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนงานประกันสังคมโดยส่งเสริมให้สถานประกอบการลูกจ้างและผู้ประกันตนได้รับสิทธิประโยชน์อย่างทั่วถึงสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงแรงงานในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและส่งเสริมระบบหลักประกันสังคมอย่างยั่งยืน